สวัสดีครับ ผมอาจารย์พลันนี่คือ askzbrushไทยใน 1 นาที และในการปั้นโมเดลแบบ Hardsurface นะครับ ขอบเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ขอบคมหรือขอบมนต้องเพิ่มเส้นเข้าไป เพิ่มเส้นชิดขอบคม เส้นห่างกันขอบมน ผมจะลองเลือกโมเดลชิ้นนี้นะครับ แล้วกด Dynamic Dynamic อยู่ใน Geometry แล้วก็ Dynamic Subdiv กด Dynamic ตัวนี้เป็นการ Smooth Model เวลาเพิ่ม face โมเดลจะเป็นลักษณะนี้โชว์ให้เราเห็นนะครับ ขอบมนอยู่ผมอยากให้มันคม กด Dynamic ออกไปก่อน เลือก Brush C Modeler ไปที่เส้นกด Space Bar เปลี่ยนเป็น Insert ผมเปิด Poly F ขึ้นมาให้เห็นเส้นได้ชัดเจน ผมจะให้ตรงนี้เป็นและคลิปนี้สนับสนุนโดยคอร์ส ZBrush Hardsurface จาก Right CG ครับ เป็นขอบที่คมขึ้นมา ด้านบนตรงนี้ด้วย แล้วก็ส่วนนี้ เมื่อเราได้เพิ่มเส้นเข้าไปนะครับ เมื่อกด Dynamic Subdiv อีกทีหนึ่งเราก็จะเห็นขอบที่คมชัดเจนมากขึ้นแล้ว วิธีการนี้เป็นการเพิ่มเส้นเข้าไปให้โมเดลจริง ๆ แล้วโมเดลชิ้นนี้เอาไปใช้งานต่อในโปรแกรมอื่นๆได้ด้วยครับ